ตำปลาทูเด้อพี่น้องตำปลาทูจ้าตำเนื้อปลาทู เนื้อปลานะจ๊ะ ปรุงรสเด้อปลาร้าไม่ตวงนะจ๊ะ รสดีจักหน่อย อืม ว้าย ใส่ไม่ได้เด้อบัดนี้ กระเด็นกระดอน อืม กินกันเลยจ้า น้ำยาป่าตีนไก่เด้อพี่น้อง แซ่บๆกับสไบจ้ะ ตีนเน้นๆ